สวัสดีครับ ใครเน่เน่
พ่อต้นแพนด้า
ต้นแพนด้าเหรอ
ใช่
เนเน่จะไปไหน
จะไปเที่ยว
สวัสดีค่ะป้าป้านานายัง
เที่ยว
สวัสดีค่ะหนูจะไปเที่ยว
ครับหนูจะไปเอาปลา
เที่ยวมา เที่ยวพาไปเที่ยว ไปดูปลาไปเที่ยว ไปเที่ยว
เดี๋ยวไปแวะกินข้าว
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวอยู่ศาลานั้นก่อนศาลาไหน
จ้า
แม่ไปกินข้าวอยู่ศาลานั้นไหม
ศาลาไหนลูก
ศาลาที่เราเคยไปดูปลา
ตรงไหนอะ
ตรงที่ร้านที่แม่ไป
โอ้ศาลานู่นน่ะ
ใช
ยั่งอันนี้เราซื้อกับข้าวมากินเอง
ไม่ใช่ หนูจะไปกินข้าวอยู่ศาลานั้น
ไป โอเคโอเค
ไม่อยาก
มา กินข้าวก่อนพี่น้อง
ใช่เหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าป้านานาได้ด้วยลูก
สวัสดีค่ะป้าป้านานาสิ
สวัสดีค่ะหนูจะมารีวิว
รีวิวอะไรลูก
เรียกป้าป้านานามากินข้าวสิ
ของ ใน นี้นะคะ
โอ้กินข้าวก่อนค่ะ
เดี๋ยวมันแตก
มากินข้าวนำกันครับผม
นี่ค่ะ
แค่ว่าแวะซื้อส้มตำครับเมื่อกี้ครับผมแวะซื้อส้มตำ ตำบักหุ่งน่ากินมาก แล้วก็
ไก่
ปลาดุกย่าง
ปา นมันคือเป็นยังสี่อ่ะ
เป็นจังได
หน้ามันคืออะไรล่ะยังขึ้น
กินริมบึงครับผม
กินจักตัวนี่
กินสองตัวกับพ่อ
เอาไว้ไปกินบ้านน้ำ
นี่กิน น้ำบ่
ที่กินขนม
โอ้สิกินขนม
กินขนมลงไปข้างล่างไป
ครับผม
ว่าที่กินรุ่นที่ ต้องพัก อยู่ในหัน
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันครับหาข้าว
อุ้ยมองดีๆ
หาน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นน้ำแน่แม่ตำบักหุ่งปิ้งปลา
พญานาคอยู่ไสล่ะ
โอ้ยบ่มีนะเว้า
แม่
ฮะ
เห็นไหม
<laughs> ยัง
ที่มันกระเด็น ใส่อ่ะ
นี่ฮะ
เว้าไปทั่วได้ลูกข่อยพญานาคอยู่ไสวะ
แม่มัน หนูเห็นอะไรก็ไม่รู้มัน ปั้มน้ำลง
เออปลาบอน มากินข้าวน้ำกันให้แพรว่าหาข้าวให้
อยู่สู้
เจ้าที่เจ้าทาง
นะคะ
เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเรา
ตัวนู้นใหญ่ กับปลานี่แหละ นั่นใบอันนั้นน่ะห้องแม่ ปลาดุกตัวงามพี่น้อง
หนูเป็นหนู
ปลาดุก อือหือ น่ากินมาก โอ้ข่อยว่าอิหยัง
แม่จ๋าไปเก็บอะไรน่ะ
แกงหน่อไม้ส้ม แม่จะเอากับข้าวให้เจ้าที่เจ้าทาง
หนูจะกินนี้เหรออะ
หนูจะกินนม มีขวดไหม
ลงไปนอนข้างล่างไป
มีขวดไหม
มี
โอเค
มากินข้าวนำกันพี่น้อง อุ้ย
เออ
มามามา สวัสดีทุกคนครับผมมา กินข้าวนำกันเน่ๆอย่าติงกล้องพ่อจิตก ตำหุง ตำหุงปิ้งปลาดุก แกงหน่อไม้ส้ม หอมห่วยๆตำหุงเอาเข้าให้เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ไปอ๋อ
พ่อจ๋าตื่นแล้ว
อันนั้นจะตก
ตื่นแล้ว แม่จ๋าอีหลาตื่นแล้ว
จ้า นอนเล่นอยู่หันแล้วลูก
แม่เอานมให้ เยอะๆ
นั่นนั่น เดี๋ยวกล้องพ่อจะตก
พ่อจ๋ามันเป็นอหย่างอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้
ปิ้งปลาดุก
มันใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ย
ก็ติด
รู้ข่าวเหมือนกัน
ผัก
เน่เน่เน่อย่าติง
รู้ข่าวบ้าง
อย่าติงลูกอย่าติง
นี่อาชีพย้อนจังสิ
นี่ถุงใส่ขยะอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นสิ เจ๊กาให้เขาเจ้า เราต้องรักษาความสะอาด
คนเขาเจ้ามาตกปลา
ไม่อยากกิน นม
ครับ
แม่ว่าอยากกินนมมันบูด
โอ้ไม่อยากกินกันนอน
ครับ
อ๋ออีหลาอยากกินนม
ลูกเต้ากินข้าวเด้อ
อยากหยัง
กล่องจะหน่อยตั้งทึ่งบ่มอไซค์ นี่เหนือจริงอยู่ น้ำมันสมจังแต่ป้าที่ตู ครับ ไปปลากันย่างบ่ ครับพี่น้อง ไปแล้ว สิเที่ยง เพิ่งได้กินข้าว มื้ออื่นจังสิขายของ
มื้ออื่นขายของก็ส่งของพร้อมแล้วพี่น้อง มื้อนี้อั่น ขนส่งมันหยุดเฮ็ดก็เลยบ่ได้ส่งของ
ว่าก็สิเตรียมของไว้ กลับไปเนี่ย
ปลาดุกตัวละ20 บาทได้เนี่ยพี่น้อง บ่ได้ตัวตัวละ20 บาทอีหลีจ้ะ เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร พูดมาสิ
เดี๋ยวยัง
จะเอาอะไรคะ เอาขนมไหมแม่เอาให้เอาไหม มีขนมด้วยนี่
ผมนอนอยู่ใต้
เอาขนมนี่ไหม หรือจะเอานี่ หรือจะเอานี่
แกะให้หน่อย
นี่เอาอันไหน
แกะ
เอาอันไหน
เอา
โอ้ยหลับฮะ
แม่แกะให้แล้วอยู่
เอาลิ้นเอาลิ้น
แม่แกะให้แล้วอยู่เฉยๆนะแม่จะกินข้าวนะ อย่าเพิ่งกวนนะ โอเคไหม
แม่จ๋าหนูอยากกลับบ้าน
เออเดี๋ยวแม่พากลับ
เดี๋ยวกลับแล้ว
แต่เดี๋ยวตูน
กินข้าวเสร็จนึงก็กลับแล้ว
ไปเที่ยว
แต่เดี๋ยวตูนลูกข่อยพี่น้องเอ้ย
ทะเล
พามาเอาของเลยอยากกลับบ้าน อะ
มาจุดจุดจุด
แม่กินข้าวนะอย่ากวนนะ
ที่เปิด แม่ไหนที่เปิดอ่ะ
นั่นแหละแกะออก
พ่อจ๋าทำไมมันเป็นวงกลมอย่างนี้อ่ะ
แกะออก
นี่
มันแบ่งเหรอ
ทางที่ดี เมียรถมีไหนลูก
ครับ ดู
พ่อดูอ้า อ้า มันจริง
มันติดเหรอ
หนูจะเอาให้พ่อมันดู
อ่ะโอ้ ยาว พ่อถ้ากินเขา ลูกก็อยากให้มึง
พ่อจะดูเล็ก
เดี๋ยวมันโดนถ่าน
เดี๋ยวมันโดนถ่านไม่ได้กินนะ ทำดีๆ
ลูกควายอยากให้ได้ให้ควายเล่นน้ำ เป็นบ่มีหมูเอาป่ะ ยามมาบ้าน เพิ่นให้พ่อเป็นหมู่ เพราะว่าแม่เพิ่นบ่เล่นนั่นนะ เพิ่นให้เล่นคุณหมอเล่นคุณครูเล่นนำลูกได้หมด เป็นทั้งหมู่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครูเป็นทั้งหมอ
ข้อยบ่ค่อยเล่นนำข้อยดอก ข้อยบ่เล่นนำเพิ่น
ฉีดยาอิหยัง จังได๋ เล่นนำเพิ่นนะ เพิ่นก็เลยติด บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ติดแม่เด้แม่เพิ่นก็ติดคือกัน
ติดแต่ยามนอนแม่น่ะ
ก่อน แซ่บ บักเขือเล่น บักเขือเล่นบ่แพงบ่
หลายๆเถอะติ
สุดยอด
พ่อมันแกะไม่ออก
เดี๋ยวพ่อแกะให้
แม่มันแกะไม่ออก
นะ
แม่มันแกะไม่ออก
กินเลย นี่ไง
แม่มันแกะไม่ออก
เอา
ติ้ว
เก็บ
ปลาดุกเหลือเขาก็เอาไปไว้ อุ่นกินบ้านเขา
กินแล้วขอเจ้าเจ้าเด้อ
กินพอดีกับข้าวแลงเนาะพ่อ
ป้าสิกิน เมียจาดก่อน ก็เรียกว่ากินได้จ้ะ
กินรวด
ฮะ
กินรวด
ยังกินบ่หมด มื้อแลงก็สิกินบ่หมดติ
กินรวด
กินหนึ่งปะ
กิน
กินหยังกระแจบเหมือนเดิมจะหน่อย
อืม
อ๋อ ลุกลงมาอ่ะออกมา แหกโซ่ ปะเนี่ย แซ่บๆน้ำกันครับผม
พี่เยซ่อนอีกกันหนึ่ง
ว่าเป็นหยัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ